สวัสดีครับผมช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านนะครับผม นี่บ่ายเด็กๆร้องโวยวายพอดีข้าวเหี่ยมู่นะครับ อาของเด็กๆกินไม่หมด ลุงเดียก็เลยเอามาให้เด็กๆนะครับ เป็นรสชาติน้ำเนื้อนะครับ อะไร ยังไงมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรอะไรอ่ะ อ๋อ ไปโวยวายเนี่ยบักคูนเหรอ ฮะ ฮะบักคูนเหรอโวยวายตะกี้กลัวอะไรได้ยินเสียงอะไร ก็จะปูนกับพุ่มเสียงก็คูด เสียงก็คูดสามเหลี่ยม คูนตกใจ พอเดิมนะครับที่จริงให้กินเช้าเย็นเนาะแต่พอดีข้าวของ เหี่ยมู มันเลื่อนะครับเหี่ยมูกินไม่หมดกินอย่างอื่นเสียหมาก เหี่ยมู ก็เลยเอามาให้เด็กๆกินเนาะ ยังไงอีกอ่ะหญิงเล็กอ่ะหมดแล้วอ่ะเออพอแล้วแค่นี้แหละ เออ เออ เออพอแล้วลูกพอแล้ว ยังไงพอแล้วอ่ะพอแล้ว ไปเล่นไปเล่นเล่น อืม โวยวายกันครับ พอดีลุงเดียวยามาเป้านะครับตั้งไว้สองวันแล้วมันยามันเปียกน้ำเป้าไม่ไม่ไม่ติดเนาะ จุดไม่ได้ครับ วันนี้ก็ ปอมันมาดครับ ปอแห้งๆน้อยๆ แต่ภาษาใต้ก็มันมาด <laughs> เอฟ ซี คงจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ยังมีความชื้นนะครับผมเนาะ กดจุดไปเล่นๆเด็กๆเด็กๆเอ็นตั้งโวยวายครับ ก็ร้อนก็ด้วยครับผม อากาศมันร้อนด้วยใช่ไหมน้อง เนาะใช่ไหมมีขา ลุงก็ยังร้อนเลย ทำไมอีกอ่ะทำไมอีก หนังติดมุม หนังติดมุมหน้าบ้านเด็กๆ พอแล้วล่ะอันนี้ออเดิร์ฟ อ่า ขนาดออเดิร์ฟนะพุงยังแอกแอกอยู่เลยพุง พอแล้วมั้ง อ่ะเดี๋ยวน้ำให้มา ปล่อยไม่ได้ครับผมเดี๋ยวลุง ถูกเฝ้ากับประวาเดี๋ยวก็ออกไป ถนนนะครับ เพราะเริ่มเริ่มกล้าแล้วครับ เริ่มจะกล้าเดินออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นอยู่ในนี้เออมันไม่ร้อนในนี้ เข้าใจไหม เออน้ำก็มีเออกินรองท้อง อืม ยังไง อืม อืม เออ เออ เห็นไหม ลุงเดียวปล่อยไปแป๊บเดียวนะไปวิ่งเล่นกันดูครับ มาหอบกันมาเฮือ <laughs> ดู เออมันร้อนใช่ไหม ฮะเออนู่นเล่นนู่นนู่นนู่น นู่นลุงโทนซื้อของเล่นมาให้นู่นซื้ออะไรนู่นปลาเหรอซื้อปลามาให้กัดอยู่นู่น เอออ่า เออ น่า เออ เออ นอนอยู่ในนี้ไม่ดีกว่า ร้อนอบอ้าวครับผม แต่ที่เด็กๆอยู่นี่เออยัง โอเคครับไม่ไม่ร้อนเท่าไรนะครับยังมีลมพัด เออ ได้ปลามาแล้วครับ สองตัวหนุนทำไมแย่งตัวเดียวกันนะ อ่า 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 สองตัวนั่นนะทำไมมาแย่งกันตัวเดียวฮะ ฮะ ฮะฮะ ฮะ <laughs> เอ้ย ดูยิ่งใหญ่ครับผมยิ่งใหญ่จะเริ่มออกเป็นสีเงินแล้วนะครับเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ น้องเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆดูดิอะ หืม เริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆ หืม หืม ปลาสองตัวน่ะนะทำไมแย่งตัวเดียวกันนะ <laughs> อ่า อ่า อืม บอกแล้วอย่าออกไปวิ่งเล่นนะกินเสร็จก็วิ่งลงเดียลายจับกันตะกี้ กว่าจะได้ร้อนก็ร้อน นี่เดี๋ยวลุงเดียฝนมั่งแดดบางหลายจับเด็กๆโอ้ยนี่เหงื่อสุด เต็มตัวหมดแล้วครับพอดี จุดกระยาด้วยนะครับผมเห็นแดดดีๆไม่จะได้กลัววายตอนเย็นนะครับฝนจะตกก็เลยจุด โอ้ยได้เหงื่อเลยครับ มาลายจับเด็กๆเข้าไปอีกนุก สนุกเลย ดูกับยิงใหญ่ อืม อืม โอ้ยภาพมันโฟกัส ที่ลงไม่ได้น้องเนาะ ฮะ ยิงใหญ่ซี่เริ่มโอเคแล้วนะครับ ไก่ไปวางระเบิด ระเบียบรัฐ ไว้อะ แหยงตัวเดียว มันมีอีกตัวลูกมันมีอีกตัวนะ ฮะ ไม่มีไรหรอกครับเพียงแต่ว่าเขาอดี มีแม่เขาอยู่หรือว่าใครอยู่กับเขาสักคนก็จะไม่โวยวายครับ เออนอนเล่นน่ะเย็นๆนั่นก็ออกไปเออ อากาศมันร้อนอืม อืม อืม อากาศมันร้อน อากาศมันร้อนอากาศมันร้อนอากาศมันร้อน อืม อืมอืมอืม เหยียบเหยียบปล่อยเป็นเสียง เสียงดัง เอาเข้าไป เอาเข้าไป ออกไม่ได้หรอกออกไม่ได้หรอก มีสิทธิ์ตกกับป้มฝน เออนอนเล่นอยู่นี่แหละ ร้อนเล่นข้างนอกอ่ะ เนี่ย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 โวยวายเนี่ยเนี่ยใครโวยวายอ่ะ อ่า ใครโวยวายอ่ะ <laughs> ใครโวยวาย อ่ะ เอากับเดี๋ยวให้เด็กๆปักป้อนเนาะไม่งั้นก็วนลุงเดียครับผม เอากับ แอบนี่เด็กๆก่อน ออกมาทางล่างๆรถ <laughs> สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับผมนะ นางประวันบ่าวตุนนะครับผมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม